เงาเงาเงา
นี่ เอ็น หางหลวงเบลเลอเลยครับ โอ้ต้นนี้หางหลวงแต่ เออเท่าดู เออ เจ้า
ขาวจ้ว
ฮ่าฮ่า ดูเออ เฮ้ย หน่อขาวๆอวบๆครับดู เออ สวัสดีครับทุกคนครับ อันนี้เห็ด ไอ้ แต่ผมจะบอกว่า มันบ่ดีกินนะครับ มันกินบ่ได้เนาะ เห็ดจะอี้กินบ่ได้นะครับ ดูครับออกครับ นี่ นี่ครับ ออกเต็มเลยครับ นี่ดู แต่มันกินบ่ได้เนาะ ถ้ามันกินได้นี่ ก็ถ้าจะเก็บอยู่ ไปป่อไปปุ่นแล้วครับ หนทางยังอีกยาวไกล ไปครับทุกคนครับ เออ ขึ้นดอยแหมหลายม่อนอยู่ เผื่อท่านผู้ชมเผื่อนอ สู้ๆครับผม
เนี่ย
อู้กล้วยป่า
เนี่ย
เออ อันนี้
หมดช่อง
อันนี้หนอบง นี่นะครับ บ้านตั้งเหนือไปห้องหนอบงนะครับ
ที่เขาแกงส้ม
เออ นี่แล้วเหรอกำลังออก แต่เป้าหมายของเขาไปใจหนออันนี้ <laughs> ไปครับดูครับ หนทาง เอาไป <laughs> เราจะไปเอาหนอขาวๆดีกว่า มาครับ ทุกคนครับ ป่อบอกว่า ต้นเนี่ย มันต้นหลวง มันต้องมีหนอหางหลวง นั่นนะครับ แกกำลังขุดอยู่ครับ <laughs> มุมกล้องอาจจะบ่ได้เพราะผมอยู่หลายเพศ เอามาลุ้นกันครับว่า มันจะมีก่อนเนาะ แต่ว่าต้นหลวง ต้องมีหางหลวง นี่ดู พอต้นมันครับ ใหญ่เหลือแขนผมก่อนนะ มา มันลุ้นกันครับ
รู้
ฮัลโหลอาด <laughs> อ่า
ต้นใหญ่มันต้องหางใหญ่
คือบ่พลาดเลยนะครับ การวิเคราะห์นะ จากที่สังเกตมาเนี่ยครับ แต่ว่าต้นนี้ต้นหลวงต้องมีหางหลวง
นี่หางแรกอยู่นั่นนี่
อ่า งามเลยครับนี่
หางสองมันน้อยอยู่ ขวาง ต้องเอาหมดเลยจะกินได้นี่
ปิกลิกมันนะ นี่เป็นห้องว่าตาแป๋นะครับ ตาแป๋มัน คือมันจะบ่ใหญ่ละเนาะปอเนาะตาแป๋มันตึเอียเนาะ
อืมนี่นะฮะ
นี่ครับ
นี่นี่เจ๊
นี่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 
นี่นี่
อันนี้ของแต่นี่ ดู
นี่หางแรกอยู่
มันจะซ่อนกันเนาะ มันน่าจะซ่อนกันอยู่ต้นนี้ นี่ นี่ ไป
สอนแน่นี่
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ขาวๆนะครับ มันจะซ่อนกัน ซ่อนสอง ซ่อนสาม ถ้าเป็นรถเคียงนี่ผิดกฎหมายนะครับ ซ่อนแต่นอนี่บ่ บ่ บ่ผิดกฎหมาย เพราะว่ามันซ่อนสอง ซ่อนสามได้ นะ
บางทีมีแน่นอนนี่เด้อแต่ขับนะ
นั่น เพราะว่าตรงนั้นมีแน่นอน อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ นี่ นี่ เหมาะ
มันกำลังออกเนาะ
อืม
อืม
สองหางละ
น่าจะมีก็จะ
อ่ะ เรามาลุ้นกันเห็นนะครับ ว่ามันจะมีแหมก็
บ่มีแล้วนี่ มี
มีเหรอ
เห็นแม่นแม่น
เออ ฮัลโหล เออ มีแหมนะครับ ซ่อนสาม แล้วมันก็จะออกสองลายนะ แต่นอนนี่ผมบอกเลยว่า เอายำใส่น้ำปูอะ บ่ค่อยเท่าใดครับ แต่เอากินกับน้ำพริกกะปิ กับเอาแกงแล้วก็เอาไปผัดเนาะ ผัดใส่วุ้นเส้น ผัดใส่หมู อ้อ ลำ
สามมีซ่อนสองอะไรให้
<laughs>
ซ่อนสองหาง
ซ่อนสองหาง เอา เอาหางมันออกก่อน ดู ทำกำเนาะ เออ <laughs> ดู
อืม
เออ ดู
มันเลิก คุณ
เออ ขั้นแหมนะขั้นแหมนะดู เออ เอาหางนั้นออกครับสี่ นะครับ ต้นนี้ซ่อนสี่ นี่ ปูนครับซ่อนสี่
นั่นหางใหญ่ใช่ไหม
อี
กะว่า
กาว่า
แม่งไปเจาะ
นี่มีนะหือทุกคน นี่ครับ บอกว่ามันต้องมี มีแหมกอ
นี่กะปุ่น
ฮัลโหล <laughs> ในปุ่น ลึกอยู่นะครับ ดู พอคุดนะครับ นี่คุดหานอนนะครับมันจะได้คุดหาตุนหา อย่างเลยนะ ดู เอายากครับ อยู่ลึกขนาดเลย
ลบทางใดมัน
จะใหญ่กออันเนาะ
แค่เถอะ
อืมคือมันกำลังกำลังใหญ่นะ
อืม
เอามาขุดกินมันเหี่ยก่อน เออ นี่ครับ เออใหญ่เยอะละแต่มันสั้น
อืม
นี่
มันลึก
จกออกมาแล้วครับ นี่ <laughs> แปบเออตุ้ยอะนะ
อืม
อืมตุ๊ดปุ๊ดไว้
อืม เดี๋ยวก่อนฟังกันนี้
นี่ครับขุด ป้าก็ปอป้าอยู่เนาะ แล้ว นี่ขาวๆฮั่น นี่ ขาวโจ๊ะโฟ ดู ของแต้ครับนี่นะ โอ้ไงเห็นนั้นเนาะ นี่ ขาวเลยครับทุกคนครับดอกเอาไงครับ
อย่างหนา
เอ้ย ดูโอ้ เออคือคือคือ <laughs> อะโถ ไปเสียย่อยนั่นนั่น เออ ดู <laughs> เออขวาเอาดูเออ ดู
ลิ้นเนาะ
หน่อนางดินของแต้สองหางเบอร์เลอร์ครับ นะ มีแล้ว
รออยู่ด้านนั้น
เดี๋ยวเราจะไปแหมแหมด้านหนึ่งนะครับ
เลือกของใน
<laughs> มา ก็บอกว่ามีนะครับ นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าจะเจอหรือเปล่า
นี่เจอเจอแบบนี้เนาะสองหาง
<laughs> เออฮัลโหลปิดลิดฮัลโหล
สองหางไปเลย
อือ ครับหน่อนางดินของแต้ครับทุกคนครับ เออ คือนี่ ฮันครับฮันครับ นี่ครับโอ้หางใหญ่ครับ เอาใหญ่ขนาดเลย ตอนนี้เราต้องขุดเอาออกก่อน
อืมตรงนี้สองหางเยอะ
โอ้สองหางนะครับนี่ ทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับ หางใหญ่ อวบ คู่
เนี่ยนกแมวเงานะหลับล้ำ
ไหนเสียงไหน
เงาเงาไม่เงาจ้ะ
เอ้
อืม
เอ็น หางหลวงเบลเลอร์เลยครับโอ้ต้นนี้หางหลวงแต่ นี่หางครับ
กู
ตู้ ทั้งเสียงนกทั้งเสียงแมลงครับ ทุกคนครับ เออเธอดู เออ ดู
ขาวจ้ว
ฮ่า เออสองหางเบ้อเร่อ
นี่เนาะ
ฮ่าหมดแล้ว เออกะ ไงอยู่นะเนาะ
ได้ หางนี่มันก็ได้
หางใหญ่กันมันปิดได้ป่ะ เอาไปเหรอกะ
เงาแล้วมันเนี่ย ต้มไปก็ได้
เออหางใหญ่ครับทุกคน แต่นี่มันโผล่ออกมาจากดินแล้ว <laughs> อู้โผล่มาจากดินครับ แต่ถ้าขุดตอนที่อยู่ในดินนี่ถ้าจะหางใหญ่ขนาดเลยนี่ ดู หน่อซางครับทุกคน
เป็นขาวอยู่
เออขาวอยู่นะ เหมาะอยู่ป่ะ
เป็นโอ้นี่
เอาอย่างกะ เอาเลย แกงได้คาบนะกะหางนั่นนะอ้อ ซับแกงคาบนะหวานจ้วเนอ เออนี่ครับ ยังขาวอยู่ครับดู นั่น ดู
เว้ย
ดูเอ้ย <laughs> เฮ้ย
ธรรมดามัน
นี่ครับ ว่าเนอหางหลวงเนอดอกขาวโจโฟอยู่เหรอที่ว่าบ่เอากันถ้าถ้าเธอ ดู หางโคตรหลวง
แม่นสับส้มหนึ่งฮะ
อืม ดูขาวๆเลยครับ